เพื่อให้การใช้สาธารณูปโภคและพลังงานของกองทัพอากาศเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตามมติคณะรัฐมนตรี และมาตรการประหยัดพลังงาน กองทัพอากาศจึงได้จัดทำมาตรการการใช้สาธารณูปโภคและพลังงานของกองทัพอากาศ โดยมีมาตรการที่สำคัญดังนี้ การใช้กระแสไฟฟ้า การใช้น้ำประปา การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง การปฏิบัติทั่วไปและการปลูกจิตสำนึก มาตรการการใช้กระแสไฟฟ้า เปิดเครื่องปรับอากาศเวลา 0830 ถึง 0900 และปิดก่อนเวลา 15:30 โดยตั้งอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 25 องศาเซลเซียส ปิดไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน พิจารณาใช้หลอดไฟที่มีประสิทธิภาพสูงประหยัดพลังงาน เช่น หลอดไฟ LED ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าพร้อมดึงปลั๊กออกเมื่อหมดความจำเป็นในการใช้งานหรือหลังเลิกงาน ตั้งพักหน้าจอคอมพิวเตอร์อัตโนมัติเมื่อไม่ใช้งานเกิน 15 นาที ปิดคอมพิวเตอร์หรือเครื่องพิมพ์เมื่อไม่มีการใช้งานนานเกิน 1 ชั่วโมง เลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีขนาดเหมาะสมกับการใช้งานและแสดงระดับประสิทธิภาพอุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ 5 รณรงค์ให้เดินหรือใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์ ก่อนปิดลิฟต์หาผู้ร่วมโดยสารเพื่อใช้ลิฟต์แต่ละครั้งให้คุ้มค่า หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องเติมอากาศในการบำบัดน้ำเสียเวลา 0900 ถึง 2200 หรือใช้เครื่องเติมอากาศพลังงานแสงอาทิตย์แทน มาตรการการใช้น้ำ ปิดน้ำประปาและไม่เปิดน้ำทิ้งไว้เมื่อเลิกใช้งานทุกครั้ง ตรวจสอบท่อประปาและสุขภัณฑ์ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้ดีไม่มีน้ำประปารั่วไหล พิจารณาหาแหล่งน้ำตามธรรมชาติในการรดน้ำต้นไม้แทนการใช้น้ำประปา มาตรการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของกองทัพอากาศแบ่งออกเป็น2ประเภทได้แก่ น้ำมันเชื้อเพลิงภาคพื้น และน้ำมันเชื้อเพลิงภาคอากาศ ศึกษาเส้นทางและประเมินการจราจรก่อนการเดินทางทุกครั้ง ปรับเครื่องปรับอากาศภายในรถยนต์ให้อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 25 องศาเซลเซียส ควรขับรถยนต์ด้วยความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดับเครื่องยนต์ทุกครั้งเมื่อต้องจอดรถคอยเป็นเวลานานเกิน 5 นาที พิจารณาใช้บลำเลียงให้คุ้มค่ากับภารกิจ การตรวจเยี่ยมของสายวิทยาการ หากหน่วยรับการตรวจเยี่ยมมีระยะทางใกล้ ให้พิจารณาเดินทางโดยรถยนต์ การจัดกิจกรรมปลูกจิตสำนึกกำลังพล การจัดกิจกรรมปลูกจิตสำนึกกำลังพลในการประหยัดพลังงาน และการใช้สาธารณูปโภค ประกาศความดีประจำเดือนให้กับบุคลากรอาคารหรือกลุ่มอาคาร มาตรการการใช้สาธารณูปโภคและพลังงานของกองทัพอากาศ ปิดไฟทุกครั้งเมื่อเลิกใช้ ปลดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น ปรับเครื่องปรับอากาศที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เปลี่ยนอุปกรณ์ให้เป็นไปตามมาตรฐาน กำหนดผู้รับผิดชอบและช่วยกันกำกับดูแล สร้างจิตสำนึกลดการใช้พลังงานทั้งที่ทำงานและบ้านพักอาศัย ขอเชิญข้าราชการทหารอากาศลูกจ้างและครอบครัวมาร่วมกันประหยัดพลังงานตามมาตรการ 4 ป 1 ก 1 ส ด้วยกันค่ะ